เล่นมา2 วันแล้วนะให้ฉันชนะสักตาไม่ได้หรือไง ไม่ใช่การชนะแบบนี้
จะเก็บไว้กินสักหน่อยไหม
อ๋อไม่ต้องหรอกนายกินเถอะ ช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้นนิดหน่อย นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ดูสิเลเวลของฉันไม่ถึงตอนนี้มันยังไม่ถึง30รูนยังไม่เต็มของนายดีกว่าฉันเยอะฉันสู้นายไม่ได้หรอก
ฉันมีรูนไม่กี่อันเอง
แบบนี้ยังจะมาอวด
แรงต่ำ
อ๋อ แบบนี้เองเหรอ เล่นมาทั้งวันแล้วนายดูออกไหมว่าฉันเหมาะกับฮีโร่ตัวไหน
เล่นต่อไปอีก2 วันเถอะ
นายบอกมาตรงๆก็ได้ ว่านายขออัดอีกสัก2-3 วัน รอเดี๋ยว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 เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง
คุณตายแล้ว
ตายแล้ว เล่นมา2 วันแล้วนะให้ฉันชนะสักตาไม่ได้หรือไง ไม่ใช่การชนะแบบนี้
เงื่อนไขของเธอมากเกินไปแล้วนะ
แพ้แล้ว
นายดูผลงานฉันสิ
แพ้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 แล้ว
งั้นเธอก็ต้องไปสู้กับคนอื่นแล้วล่ะ
อยากชนะก็ไปแข่งกับคนอื่นถึงมันจะเป็นความจริงแต่ฉันว่านายนี่หลงตัวเองไม่เบาเลยนะ ไปสู้ตัวต่อตัวกับคนอื่น นายคิดว่าฉันจะชนะเหรอ
ถ้าสู้ไม่ได้ก็เอามือถือมาให้ฉัน
งั้นฉันเริ่มแล้วนะ
First Blood คิว
ฮะ
ทัพศัตรูยอมแพ้
ชนะง่ายแบบนี้เลยเหรอ
เล่นต่อไป
คุณตายแล้ว คุณตายแล้ว
เร็ว จะชนะไหวไหมเนี่ย
ช่วงต้นเกมเธอตายไปตั้งหลายรอบเงินกับ item สู้เขาไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ต้องฝืนบุกขึ้นไปเดินไปรอบๆหาพลังของเขาอย่าลืมเคลียร์ creep ด้วยอย่าให้พวก creep บุกไปที่ป้อมได้
มาชิมรสกระบองของข้าสักหน่อย อยากจะวัดแดงเทียบกับข้าเหรอ ต้องโดนแบบนี้
ว้าว ต่างกันขนาดนี้ยังฆ่ากลับได้
ตอนเริ่มต้นนายหลอกฉันเล่นใช่ไหม
ชนะ
ฉันเคยบอกเธอแล้วไง skill 2ของ EG ใช้ป้องกัน damage ทางกายภาพได้ แต่จังหวะที่เธอใช้มันยังไม่ค่อยถูกต้องเอางี้ ฉันใช้ assassin เธอใช้ EG พวกเราเล่นกันต่อ
อืม
หลังการแข่งแบบ1 ต่อ 1เธอคงพอรู้จักตัวฮีโร่ทั้งหมดใน Honor of Kings คร่าวๆแล้วสินะต่อไปพวกเราลองแข่งแบบ3 ต่อ 3แต่ฉันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเธอ
เฮ้ นายจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะจับแมทช์กันได้พอดี
ในเกมมีฟังก์ชันเปิดห้องพวกเราใช้คอมคนละ2เครื่องเพื่อต่อสู้กันฉันลากเธอนะ
อืม เอ๊ะเอ๊ะ เออ
คุณตายแล้ว
เออ เออ
คุณตายแล้ว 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 แพ้
ฉันพักแป๊บหนึ่ง ดูสิ พวกเราอยู่หน้าคอมมาตลอดทั้งเช้ากับครึ่งบ่าย พวกเราไม่เปิดห้องแล้วได้ไหม ฮะ
ได้
พวกเรามารวมทีมไปสู้กับคนอื่นดีกว่านะ ฉันอนุญาตให้นายเข้าป่าไปฆ่าครีปไม่ต้องมารวมตัว ฉันจะไปเทน้ำให้นะ เริ่มกันเถอะ ฉันสร้างทีมแล้ว
ไม่พักเหรอ
ไม่พักแล้วจะพักอะไรกัน รีบเล่นให้ชนะสิ ฉันโดนนายเล่นงานจนอยากจะร้องไห้แล้ว
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านสู่เกม Honor of Kings
นายจะใช้เตียวหุยเป็น jungle เหรอ อืม ขโมยเงินนาย
ใช้ได้นี่ เรื่องเงินสำคัญมากแต่ต้องดูด้วยว่าขโมยได้หรือเปล่าอย่าทำให้เพื่อนร่วมทีมไม่ก้าวหน้า
อ๋อ ทีมไฟแล้วสมาชิกทีมต้านไม่อยู่แล้ว ทำไมจู่ๆนายไม่เดินล่ะ ทีมกำลัง นายไม่รับเหรอ
รอเล่นเสร็จก่อน นี่คลิปมาบุกป้อมแล้วนะ
อ๋อป้อมของฉัน
ชนะ
ฉันไปโทรศัพท์ก่อนนะ
อืม
ฉันจะไปข้างนอกสักหน่อยเธอฝึกไปนะ
เสี่ยฉิงก็ทำงานที่เซี่ยงไฮ้เหรอ
น่าจะยังอยู่ที่ปักกิ่งเนี่ย
อ๋อ อืม น่าจะเหรอ ถึงจะพูดว่าน่าจะ แต่เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่แน่หรอกนะ ฮะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปฉันจะไม่มีโค้ชแล้วหรือเปล่า?